วัสดีครับจะให้ดูพริกต้นพริกขี้หนูสวนต้นที่ทำไว้นะครับ ก่อนหน้านะครับ ที่ทำไว้ต้นเล็ก ๆ อยู่นะครับนี่ครับรากเริ่มยาว แต่ว่าดูภาชนะน้ำเขานะครับ มันเป็นแค่แก้วกาแฟครับมันเล็กมาก แต่ต้นเขาน่ะโตมากแล้ว วันนี้ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วครับ มาดูกันครับ วันนี้จะเปลี่ยนภาชนะให้เป็นตะแกรงตะกร้าไอ้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมเจาะรูตรงนี้ให้รากลงนะครับ แล้วก็จะใส่ดินโปะตรงนี้ ภาชนะก็จะเป็นถังสีขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ยังไงก็ใหญ่กว่าดีกว่าไอ้แก้วน้ำกาแฟแน่นอนครับ เพราะว่าเขาต้องการโตแล้วก็ออกผลผลิตแล้วครับ ผมต้องเปลี่ยนครับ ดูกันเลย ต้องเอานี้ออกก่อนครับโฟมของโฟมออกก่อนครับ รากลงปึ๊บรากลงไป เติมดินครับ ใต้ตะกร้านี่ก็ต้องพื้นนะต้องเอาหญ้าแห้งรองเลยนะครับ เพื่อว่ากันดินหล่นร่วงลงไปนะครับพริกคงชื่นใจนะครับวันนี้ เพราะว่าเปลี่ยนตะกร้าให้ใหญ่เดี๋ยวค่อยมาติดตามเรื่อยๆนะครับนี้คงจบที่ภาชนะนี้แล้วครับ คงจบที่ภาชนะนี้แล้ว ใหญ่มากแล้วครับ โอเค โปะดินเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นไงครับเนี่ยไม่ลากลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เอามาวางเลย เรียบร้อยครับ เปลี่ยนภาชนะให้พริกขี้หนูสวนวันนี้สุดยอดครับ ก็บำรุงพืชด้วยไคโตโปรแมกและไบโปแมกเหมือนเช่นเดิมนะครับ สารเสริมประสิทธิภาพพืชออร์แกนิก 100%ครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ตามคลิปต่อไปนะครับโอ้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ